สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ PAT1 ปี 63 ข้อที่ 12 นะครับซึ่งเป็นเรื่องฟังก์ชัน นะฮะจริงๆข้อนี้มันมีความยากเลยแหละนะต้องใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งในการงม แต่พองมเจอแล้วเนี่ยขั้นตอนมันไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ข้อ 12 นะครับ ก็คือกำหนดให้ r เนี่ยแทนเซตของจำนวนจริงนะครับ แล้วก็ f เป็นฟังก์ชันของ r ไป r นะฮะ แล้วก็ g ก็เป็นฟังก์ชันจาก r ไป r เหมือนกัน ก็คือมีโดเมนและ range เป็นจำนวนจริงทั้งคู่นะครับ เขาบอกว่ากอไก่ ให้เงื่อนไขมาแบบนี้ ขอไข่อย่างนี้ คอควายแบบนี้ คำถามคือถ้า a เป็นจำนวนจริงที่ทำให้สมการนี้เป็นจริงแล้ว f g a เท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะฮะ ก็คืออันนี้มีวงเล็บด้วยนะ แสดงว่าเราจะต้องหาตัว a ก่อนใช่ไหมเราจะต้องรู้ว่า a เท่าไหร่ แล้วเราก็จะต้องรู้ว่า ga คือใคร และเราก็ต้องรู้อีกว่า f ของ ga คือใครใช่ไหมนั่นคือเราต้องไปหา gx กับ fx ซะก่อนนะครับ ข้อนี้เนี่ยความยากมันอยู่ตรงนี้ว่าเราจะมองออกไหมว่าไอ้เจ้า fx gx เนี่ยมันคืออะไร นะครับ เรามาสำรวจกันอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับน้องๆครับ เขาบอกว่างี้ฮะกอไก่เนี่ยนะ <coughs> f ของลบ x เท่ากับลบของ fx นะครับ มันเหมือนมันเป็นฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เขาให้เรามองภาพว่าถ้าข้างในนี้มีลบเนี่ย เราสามารถดึงลบมาไว้ข้างหน้าได้ เห็นปะ นะฮะ ประมาณว่าถ้าสมมุติเราใส่1ลงไป ตรงนี้เป็น1เห็นนะ เราสามารถดึงลบออกมาไว้ข้างหน้า แล้วก็มองว่าเป็น f ของ 1 ก็ได้ เข้าใจไหมฮะ ให้ดึงลบออกมาได้ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นการเทียบเคียงเฉยๆนะ ในความหมายที่แท้จริงมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ แต่ให้มองเป็นภาพไปก่อน มองเป็นภาพแบบนี้ว่าสามารถดึงลบออกมานอก f ได้ โอเคไหมฮะ อันที่1นะติดไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับ ขอไข่นะฮะ ถ้าเราใส่ x ลงไปตัวหนึ่งนะครับ g ของค่าลบ x จะเท่ากับ g ของ x มันเหมือนกับว่าถ้าครูก๊อบใส่แบบเมื่อกี้เนี้ยใส่ลบ1เนี่ย ความหมายมันก็จะมีค่าเทียบเท่ากับใส่1ลงไป เห็นไหม แสดงว่าการที่เราใส่ลบลงไปใน x ของ g นะฮะมันก็เหมือนกับไม่ใส่ลบใช่ไหม g ลบ x เท่ากับ gx ตัวเดิมนะครับอ่ะอันนี้เราตีความกันประมาณนี้นะครับทีนี้ตัวกุญแจอันที่1นะครับกุญแจอันที่1คือคอควายนะเราต้องหยิบคอควายมาแก้ไขนะครับเพราะว่าคอควายเนี่ยมันมีทั้ง fx มีทั้ง gx นะฮะเราก็เลยจะเอาตัวนี้มาดัดแปลงนิดนึงพร้อมนะฮะ เรามาดูกัน จากคอควายนะครับน้องครับจากสมการในข้อคอควายก็คือ fx ลบ gx เนาะมันเท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x อ่ะให้อันนี้เป็นสมการที่1เดี๋ยวเราจะทำการแกะ fx กับ gx ออกมาดูนะว่าทำยังไงนะครับ ถ้าครูก๊อบแทน ทดสอบโดยการแทน x นะครับทุกที่ในสมการ1นะ ด้วยลบ x นะครับมันจะเป็นยังไงครับน้องๆอ่ะพอเราแทนแล้วแทน x ด้วยลบ x นะฮะอ่ะเขียนลงไปก่อนตัวนี้คือลบ x แล้วก็อันนี้ก็คือลบ x ใช่ไหม ทางฝั่งขวาก็คือเปลี่ยน x ให้เป็นลบและอยู่ในกำลัง2นะครับแล้วก็ลบ2แล้วก็ตรงนี้ก็คือลบ x โอเคนะฮะอันนี้คือเปลี่ยน x เป็นลบ x นะครับแล้วเรามาลองตีความกันอีกทีหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ครูก็บอกว่าไงนะ ภาพของ f ลบ x สามารถที่จะดึงลบออกมาได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาลบมาไว้ข้างนอกแล้วมีค่าเทียบเท่า fx ได้จำได้ปะ นะฮะ ส่วน g ลบ x มันจะมีค่าเทียบเท่ากับ gx เฉยๆทันไหมฮะ ที่เมื่อกี้เราวิเคราะห์กันในกอไก่ขอไข่อะเนาะg ลบ x จะมีค่าเป็น gx เฉยๆดังนั้นทางขวาเนี่ยเราคิดตามจริงทางขวาเราคิดตามจริงคืออะไร ลบ x ยกกำลัง2มันก็จะได้ x กำลัง2นั่นแหละเนาะ ลบ2คูณลบ x ก็จะเป็นบวกใช่ไหมแล้วก็2คูณ x คิดทันไหมครับ นะฮะได้ประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นจากฟังก์ชันที่1พอเราแทน x ด้วยลบ x เราจะได้หน้าตาของฟังก์ชันที่2เห็นไหมฮะ เนาะได้หน้าตาแบบนี้มานะเราก็จะเห็นว่า2ฟังก์ชันนี้มันจะมีความสัมพันธ์กันนะครับเหมือน2ตัวแปรเลย fx เป็นตัวแปรที่1 gx เป็นตัวแปรที่2น้องๆคิดทันไหมครับตรงนี้ นะตามให้ทันนะถ้าเราทำตรงนี้ได้ที่เหลือจะง่ายแต่ถ้าเราทำตรงนี้ไม่ได้ก็ไปต่อไม่ได้เลยนะครับความยากมันก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับข้อนี้จะเห็นว่าครูก๊อบไม่ได้ ไม่ได้ไปปูพื้นฐานอะไรใหม่เลย เพราะว่ามันใช้ความรู้เดิมอยู่แล้วนะครับ ในการแทนค่าคำนวณเลข อ่ะมาดูต่อนะครับ มาดูต่อจากสมการที่1นะฮะสมการที่ 1 ที่โจทย์ให้มานะครับ แล้วก็สมการที่ 2 ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยการแทน x ด้วยลบ x เนาะเราลองเอา 2 สมการนี้นะครับมาผสมกัน โดยการที่ครูก๊อบเอาสมการ1เนี่ยนะไปบวกกับสมการที่2นะฮะบวกกันเพื่อที่ว่ามันจะมีบางตัวที่หักล้างกันได้ เช่น fx กับลบ fx เห็นไหม มันหักล้างกันก็จะหมดไปนะครับ พอมันหมดไปปั๊บมันก็จะเหลือ gx กับ gx เนื่องจากมันเป็นลบทั้งคู่เมื่อรวมกันก็จะได้ลบ 2gx ทันไหมฮะ นี่นะได้ลบ 2gx แล้วพอมาดูทางขวามันก็จะมีลบ 2x กับ 2x ที่หักล้างกันได้พอดีอีกนะครับดังนั้นมันจะเหลือ x กำลัง2บวก x กำลัง2บวกกันก็จะเป็น 2x กำลัง2ทันไหมฮะ เห็นไหมมันจะค่อยๆได้ gx ออกมาแบบง่ายๆแบบซอฟต์ๆเห็นไหมฮะ ไม่ต้องไปตะลุยตะลุยตะลุยอะไรของมันนะไม่ต้องแทน1แทน2แทนไม่ต้องนะฮะ ทีนี้เราก็ย้าย2ไปหารกันนะครับเอา2ไปหารกันหมดแต่มีลบด้วยเราก็เอาลบคูณตลอดนะดังนั้นเราจะได้ว่า gx คือลบของ x กำลัง2นะฮะตัวนี้นะ ให้เป็นสมการที่3คิดทันไหมครับ ข้อควรระวังนะครับน้องๆครับเวลาเราเจอลบ x กำลัง2แบบนี้มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเครื่องหมายลบอยู่ข้างนอกเครื่องหมายลบไม่ได้ยกกำลัง เข้าใจนะ เครื่องหมายลบมันไม่เกี่ยวกับการยกกำลังสองเพราะว่าไม่ได้ใส่วงเล็บนะครับนี่คือความอันตรายที่น้องๆหลายคนต้องห้ามประมาทเลยนะ การใส่วงเล็บกับการไม่ใส่วงเล็บมีความหมายต่างกันอย่างนี้แหละ โอเค อ่ะนี่คือสิ่งที่เราได้มาคือ gx ทันไหมฮะนี่คือ gx ทีนี้ถ้าเราอยากได้ fx ด้วยน้องๆก็แค่เอา gx ไปใส่ในสมการที่1นะฮะโอเคนะอ่ะครูก๊อบลองทำดูเลยนะครับก็แทน3ใน1นะ ทันไหม ดูทันไหม แทนสมการ3ในสมการ1นะครับน้องจะได้ผลลัพธ์ว่าไง ก็ fx ลบ gx ใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ ตัวนี้นะจะได้ว่า f x ลบ gx gx ของเราก็คือลบของ x กำลัง2นะใส่ลงไปนะครับทางขวาคืออะไรทางขวาคือ x กำลัง2ลบ 2x อ่ะเราก็ยกมามันก็คือ x กำลัง2ลบ 2x นะฮะเพราะฉะนั้นลบชนลบเป็นบวกเราก็จะได้ f(x) บวก x กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x นั่นเองใช่ไหมแล้วเราก็ย้าย x กำลัง2ไปลบกัน เพราะฉะนั้นน้องๆก็จะได้ทั้ง f(x) gx ออกมาแล้วนะครับ f(x) เราก็คือลบ 2x นั่นเองยากไหมอ่ะนะฮะอันนี้คือสมการที่4นะครับมาถึงขั้นนี้เนี่ยเราก็จะได้ทั้ง gx ทั้ง fx ทันไหมฮะนี่เรียกว่าเป็น part ที่1นะครับ part ที่1ของโจทย์ข้อนี้ว่าน้องๆต้องพยายามแกะ fx gx ออกมาให้ได้ซะก่อนนะพอเราได้ตัวนี้แล้วเราถึงไปใช้เงื่อนไขที่2ของโจทย์อีกทีหนึ่งโอเคไหมฮะตรงนี้พอเข้าใจไหมนะสรุปเมื่อกี้เราเริ่มต้นด้วยอะไรนะเราเริ่มต้นด้วยการแทน x ด้วย gx เนาะทุกอย่างเกิดจากบรรทัดนี้ถ้าไม่มีบรรทัดนี้เราจะไปต่อไม่ได้ใช่ไหมฮะโอเคนะแต่กว่าจะมองตรงนี้ออกได้ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะอ่ะมาดูต่อนะครับเงื่อนไขที่โจทย์ให้มามันยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ f 10บวก a นะครับลบกับ f 10ลบ a และเท่ากับ g 10นะเราเอาสมการนี้มาเชงอีกทีหนึ่งนะเอามาแตกออกให้หมดอ่ะครูก๊อบจะยกสมการนี้ลงมาใช้ตรงนี้นะจากสิ่งที่โจทย์ให้มาเริ่มใหม่ f ของ10บวก a ลบกับ f ของ10ลบ a เท่ากับ g 10นะจากสิ่งนี้จากสิ่งที่โจทย์ให้มาอ่ะขยับนิดนึงมองเห็นไหมโอเคนะอ่ะเมื่อกี้ครูก๊อบย้อนลงมาให้ดูก่อน gx มันคือตัวนี้ fx คือลบ 2x นะ fx คือลบ 2x งั้นเดี๋ยวเราเอา fx มาใช้ก่อนเนื่องจาก fx คือลบ 2x ฉะนั้นพอเราจะแทนค่าตรงนี้ลงไปเราแทน10บวก a ลงไปใน x ทันไหม <coughs> มันก็จะได้ว่าลบ 2x x ก็คือ10บวก a เข้าใจไหมฮะก็คือเอาไปใส่ใน fx อ่ะนะตรงนี้มันคืออะไรตรงนี้มันคือ fx เท่ากับลบ 2x ใช่ป่ะเราก็เอาตัวนี้ใส่ลงไปที่ x ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวหลังนะใส่วงเล็บไว้ก่อนใส่วงเล็บไว้ fx คือลบ 2x ตอนนี้ x คือ10ลบ a นะครับทันไหมฮะก็คืออันเดียวกันเนี่ยใช้ฟังก์ชันเดียวกันนะครับก็แทนค่าลงมาแต่เนาะ <coughs> ส่วนทางขวานะครับทางขวา g 10นะ g คืออะไรนะ g คือลบ x กำลัง2จำได้ไหม gx มันคือลบ x กำลัง2เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ลบไว้ข้างนอกแล้วก็ใส่10แล้วค่อยยกกำลัง2เฉพาะเลข10นะครับได้แบบนี้นะ โอเคเห็นไหมมันจะเหลือแต่ตัว a อย่างเดียวแล้วนะครับน่าจะพอทำได้ นะ อ่ะเปิดวงเล็บเอาตัวนี้คูณเข้าเป็นลบ20นะคูณเข้าอีกก็จะเป็นลบ 2a นะครับตัวหลังเนาะเอาลบคูณ2ก็เป็นบวก2ใช่ไหมบวก2แต่2คูณ10ก็เป็น20นะฮะ2คูณลบ a ก็เป็นลบ 2a อีกทีหนึ่งนะฮะก็จะเท่ากับลบ100นะฮะคิดเลขคิดเลข ลบ20บวก20หมดไปนะครับลบ20บวก20หักล้างกันหมดไป ลบ 2a กับลบ 2a มันก็จะเป็นลบ 4a เท่ากับลบ100ใช่ไหม ได้ตัวนี้นะ น้องๆก็แค่ย้ายลบ4ไปหารนะครับย้ายลบ4ไปหารเพราะฉะนั้นลบลบเป็นบวก4หาร100ก็จะได้25เอาละ สวยงามมาเรื่อยๆนะสวยงามมาเรื่อยๆได้ตัว A แล้วนะครับน้องๆนะฮะได้ตัว A แล้วนะ ขั้นสุดท้ายนะครับอันนี้คือการใช้ ขั้นที่1เราหา fx gx ใช่ป่ะเราหา2ตัวเราหา fx gx ขั้นที่2เราเอา fx gx มาหา a นะครับพอเราหาตัว a ได้แล้วนะครับขั้นต่อไป เราก็ไปหาสิ่งที่โจทย์ถามคือ f ของ ga นะมาดูกัน f ของ ga เนี่ยเราก็เอา a เข้าไปแทนแค่นั้นแหละนะครับ เขียนว่าอะไรดีนะเนื่องจากว่า f ของ ga ใช่ไหมมันก็จะต้องเท่ากับ f ของ g 25ถูกไหมฮะgx คืออะไรนะgx คืออะไรดูข้างบนนี้ก็ได้นี่ gx คืออะไรลบ x กำลัง2งั้นครูก๊อบแทนลงไปซึ่งยังซ้อนอยู่ใน f นะ มันก็คือลบ25กำลัง2ถูกไหมฮะ ซึ่ง25เนี่ยยกกำลัง2ก็จะได้625นะโดยที่ตัวลบมันไม่ได้เกี่ยวกับกำลัง2ทันไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นภาพของ f(x) อีกทีหนึ่งทันไหม f(x) f(x) เท่ากับอะไร f(x) ก็คือลบ 2x นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เหมือนกับให้เราเอาตัวเนี้ยไปแทนใน x อีกทีหนึ่งนั่นคือลบ2แล้วก็ x ทันไหมฮะ ลบ 2x นะสุดท้ายนะครับลบคูณลบเป็นบวกใช่ไหมลบคูณลบเป็นบวก2คูณกับ 125 มันก็จะได้ 1,250 เพราะฉะนั้นค่าของ FA นะฮะ ค่าของ FA เรารู้เลย F ของ GA ไม่ใช่ FA นะครับ จะเท่ากับ 1,250 ตรงนี้ดูทันไหม ประมาณนี้เลยนะ นี่คือกระบวนการคิดของข้อ 12 นะครับ ในโจทย์ PAT1 น้องๆก็ไปหาคำตอบครับ คำตอบอยู่ตรง choice ที่ 1 นะฮะ 1,250 นะฮะ และระวังนะ ระวังนะ ข้อนี้เนี่ย choice ที่ 1 เนี่ยเป็นบวก 1,250 choice ที่ 5 เนี่ยเป็นลบ 1,250 เห็นไหม มีการหลอกเครื่องหมายอีกต่อหนึ่งด้วย ถ้า choice ที่ 2 เป็น 800 choice ที่ 4 ก็เป็นลบ 800 เอาสิ นะฮะ ตรงกลางนี่ศูนย์เลยนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเรื่องเครื่องหมายเนี่ยต้องระวัง แล้วครูก๊อบก็คิดว่าน้องๆหลายคนอาจจะถ้าจะผิดพลาดตรงไหนตกหลุมตรงไหนก็น่าจะเป็นตรงลบ x กำลัง2นี่แหละ ตรง gx เนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะสับสนว่าเครื่องหมายลบยกกำลังสองแล้วหายไปหรือเปล่า มันอาจจะไปตกคำตอบข้ออื่น เครื่องหมายอาจจะผิดพลาดได้เนี่ย จุดเล็กๆน้อยๆนะฮะ รายละเอียดพวกนี้เราต้องคำนึงถึง เวลาซ้อมเราถึงต้องซ้อมคิดเลขจริงๆไปด้วยนะฮะ มันต้องซ้อมคิดเลขจริงนะ น้องๆบางคนบอกทำมาถึงขั้นเอาช่างมันเถอะขี้เกียจเดี๋ยวไปคิดเลขในห้องสอบนะครับ แรกๆเราควรจะซ้อมบ่อยๆให้คิดเลขเก่งๆชินๆ โดยเฉพาะเครื่องหมาย ตัวไหนยกกำลัง ตัวไหนไม่ยกกำลัง ลบบวกลบด้วยลบ ลบคูณลบเป็นบวก พวกเนี้ย มันจะเกิดความ คล่องตัวเก่งขึ้นโดยการฝึกคิดเลขจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาทำโจทย์พวกนี้ทำให้จบข้อนะ อยู่บ้านเนี่ยนั่งทำเนี่ยทำให้จบข้อเพื่อความเก่งขึ้นของตัวน้องๆเองนะ ไม่มีคนอื่นมาเก่งกับเรานะฮะ เราทำได้เราก็เก่งเองนะครับ ไม่แบ่งคนอื่น <laughs> โอเคนะฮะ นี่ก็คือ PAT1 ปี 63 ข้อ 12 นะครับ ถามว่ามันยากมากไหมอ่ะ มันมีจุดยากของมันอยู่นะครับ มันมีจุดยากแต่ว่ามันก็ไม่ได้ ยากจนแบบ ทำอะไรไม่ได้ ก็สามารถที่จะพอแซะได้เนาะ โอเคนะ เอาละครับ ข้อนี้ก็คงจบประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าไม่ชอบนะครับ ก็ไม่เป็นไร ปล่อยครูก๊อบทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมติดตามข้อต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ขยันขยันเข้าไว้ ข้อนี้จบแล้ว สวัสดีครับ